โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเควันนี้ผมเราอยู่กันในเกม Blox Fruits ว่าตอนนี้นี่อัปเกรดใหม่ สามารถไปในโลกสามได้ซึ่งเป็นที่โคตรตื่นเต้นมากเลยผมนะโอเควันนี้ผมนอกจากว่าเราจะไม่ไปโลกสามไม่ได้นะเพราะเงื่อนไขเลเวลต้อง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นนะครับผมนะถึงจะไปได้นะครับผมนะโอเควันนี้ผมก็เลยรีบฟาร์มฟาร์มให้ขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็โอเคไปทำโลกใหม่กันดีกว่าครับผมนะ โอเคก่อนอื่นนั้นเราต้องเราตามที่ดูวิธีนะก็เห็นเขาบอกว่าต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ยังไงต่อวะ <laughs> ผมต้องพาผู้เชี่ยวชาญมาด้วยเพราะผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะนะ โอเค กดตามนี้นะบ้างนะ เอาละ บอกกับแอดมิน โอ้โหย เดี๋ยวเขาชื่อนะ อ่าอินราล่ะริบอินราเขาเป็นไผ่อะ เอาละเราเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหม <laughs> เราเปิดด้วยผลมังกรนี่แหละผมว่าน่าจะเจ๋งสุด ตีเข้าป่ะเนี่ย <laughs> มันจะไม่เข้าเลยนะเนี่ยนะ ไม่ประโยชน์ไม่ประโยชน์ โอเคผมอาจจะมันเจ๋งแค่ไหนนะ แต่ผมได้เปรียบเพราะผมลงน้ำได้ โอเค ก็อย่าว่าผมเลยนะแต่ว่าผมสู้กาทุกคนไม่ได้เล่นมานานจริงๆ เพิ่งกลับมาเล่นได้เมื่อวันนี้เองนะผมนะพอแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามีอัปเดตใหม่นี่แหละ โอ้ย เนี่ยแกก็แรงเหมือนเดิมนะ บอกตะกี้ผมกดคอมโบพลาด เอาละเราบินกลับไปก่อนตอนนี้ นี่นะ นี่คือผู้เล่นสดๆร้อนๆในตัวนี้นะไม่ได้รู้อะไรมากนะผม เอาละโชคดีที่กดอัดไว้ก่อนนะตอนแรกก็ว่าจะรอแป๊บนึง โอเค ผมลืมกดฮักกี้ไว้ไม่ใช่อะไร <laughs> โอเค จับทุ่มลง นี่นะ ตัวนี้ผมว่าผมแย่แน่ๆ โอ้ยปิดแชทก่อนผมลืม เอาละ ผมไม่แน่ใจว่า cutscene มีอะไรบ้างแต่ผมเห็นตัวอย่างแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นด้วยในนี้หรือเปล่านะไอที่เหมือนเป็น trailer นะ ว่ามันโคตรเจ๋งเลยอะเอาละ โอเคผมว่าจะไม่หายไปนะ ผมตอนนี้นี่เน้นในเรื่องผลปีศาจซะมากกว่านะผมนะฮะเกิดขึ้น โอ้ ไม่ใช่วะ นี่โอ้โหเท่จังวะ เพลง ซาวประกอบกับ เอฟเฟกต์โคตรเจ๋งเลยทุกคน Blox Fruits เนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่แต่มัน cool มากเลยเนี่ยโคตร cool เลย โอ้โห ไม่ผมคิดเองหรือเปล่านะเพราะมันแต่มันมันคล้ายจังเลย <laughs> โอ้โหเขาวาร์ปไปแล้วอะ โอ้ยโอเคตอนนี้เขาบอกให้เราไป คุยกับอ่า เอ็น พี ซี ที่ Green Zone ใช่ไหม
Later.
เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันในอาณาเขตของ Green Zone นะผมนะแล้วก็แม่เจ้าเอ็นมินอ้อเนี่ยจะละ ไอตัวนี้นี่เองเอาละกัปตันสินะ โอเค โอเคกดคุยกับเขาก่อน แล้วก็ yes ส่วนเงื่อนไขที่ดูนี่ก็เพิ่มพันห้าร้อยขึ้นนะ ก็ใครที่ตันตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะผมนะ
Two seconds later.
โอเคเรามาในโลกใหม่แล้วโอเคจอยมาริน <laughs> โอเค โอ้ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะ แต่เท่าที่ดูโอ้ สวยมากทุกคน เดี๋ยวผมขอปรับให้มันแบบ ตอนนี้หน่อยนะกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปจะแหลกหรือเปล่าทุกคนนะ โอเคขออนุญาตบินดูสักรอบหน่อยดีกว่า มีอะไรบ้างวะ โอ้ เฮ้ยนี่มันโคตรคูลเลยนะเนี่ย เมืองสวยมาก โอเคเงื่อนไขมาใน World สาม ไอ ซี สามนี่ถือว่าโอเคมากนะ complete นะครับผมนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปเดินดูนอกรอบดูกันผมนะโอเคสวัสดีผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมนะแล้วก็เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีขอไปก่อน